ครับผม
เราจะถอดประกอบเครื่องยนต์นะ หลักการมันง่ายๆก็คือดูก่อนถอด
ครับผม
ครับ ถอดจากตรงไหนใส่กลับที่เดิม
ครับ
เวลาถอดออกมาเนี่ย ต้องวางแถวให้เรียบร้อย เช่น โซนหยาบเช่นฝาสูบเสื้อสูบโซนละเอียดจะอยู่ในนี้ โซนละเอียดภายในเครื่องยนต์เช่น วาล์วเราก็เหวี่ยงอะไรเนี้ยน็อตที่อยู่ภายในเครื่องยนต์ให้อยู่ในถาด ตัวไหนที่เป็นฝาครอบนอก ถอดชิ้นแรกให้วางตัวนี้ เช่นฝาสูบอะไรก็แล้วแต่คาบูไอ้คาบูใช่ไหมเพราะไอเดียเสียนี่มานี่ส่วนหยาบจะอยู่ชั้นนอก อันนี้ละเอียดก็เป็นชั้นใน ชั้นลึกก็มาอยู่นี้ แล้วสุดท้ายก็ไปอยู่ในถาด เหมือนพวกนี้ก็คือมันแบ่งครึ่งกลางใช่ไหมส่วนหยาบจะอยู่ข้างนอกแล้วถ่าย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 ไปแล้วก็อยู่ในถาด ในถาดก็คือภายในเครื่องยนต์ทั้งหมดเลย ห้ามเอาพวกคาบูไปลงข้างในจะจ่ายไปข้างในอันนี้ไม่ไม่ไม่
อืม
ไอ้สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทลงเกียร์อยู่ข้างในเนี่ยไอ้เกียร์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกันเพราะมันคนละเรื่อง
ครับผม
เอาไว้ข้างล่างก็ได้ ยกตรงไหนก็ได้หรือไว้ไว้นอกมุม
ก็คือว่า ก็คือว่าเกียร์นี่เราสามารถถอดตั้งข้างๆก็ได้ใช่ไหมโอเค
ยกออกไปเลย ยกออกไปเลย แต่ว่าเวลาที่เรายกเครื่องตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณเอาเกียร์ลงเนี่ยเครื่องมันมีแท่นเครื่องอยู่แค่สองตัวมันก็เป๊ะเลย
อ่า ครับผมมันก็จริง
ดังนั้นเนี่ยคุณถอดอะไรก่อนล่ะ
ก็ต้องถอดเครื่องยนต์ก่อน
ถอดอ c เซสซอรี่มันก่อนใช่ไหมครอบนอกมันก่อน ตอนนี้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  เสร็จแล้วมาฝาสูบนี้นี้นี้จนกว่าจะไปถึงแล้วก็อ่างแล้วก็อะไรแบบนี้ แล้วก็เหลือเสื้อพอเหลือแต่เสื้อนั่นแหละถึงจะเอาเกียร์ออกไป เพราะว่าเกียร์มันเป็นตัวค้ำตัวทรงมันอยู่เพราะว่ามันเป็นเครื่องแท่น แต่ถ้าอยู่ในเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเราก็แค่ลุดแยกออกไปแยกออกไปแยกออกไปแล้วเหลือแต่เครื่องยกเครื่องแยกแยกขึ้นมาก็ได้ทำยังไงก็ได้ทำงานเฉพาะจุดไม่ใช่บานปลายหมด ไม่ใช่ถ้าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ถอดดีกว่าแต่ติดก็ไม่ได้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเราจะถอดฝาครอบหน้าได้เนี่ยมันจะมีอ่า อะไรนะกรองกรองหยาบที่ดูดน้ำมันเครื่องเนี่ยมันติดอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราถอดออกแล้วเนี่ยเคาะเคาะเคาะแข็งอ่ะมันไม่ออกแสดงว่ามันต้องติดอยู่ ดังนั้นต้องเปิดฝาดูให้เรียบร้อย จะถอดจะถอดฝาหน้าได้ จะถอดฝาหน้าได้ที่มีอ่างน้ำเครื่องตรงนี้ได้เนี่ยต้องถอดอ่างออกก่อน รุ่นนี้มันยกอ่างเพราะมันฝังอยู่ข้างใน มันติดไอตัวปิดปั๊มมันอยู่ข้างนอกนะครับ ดังนั้นพูดไปก็ไม่รู้ฟังหรอก
มันก็ต้องดู
ทำทำจ้ะ
ไปทำ จบ
ต้องพูดมากต้องทำจ้ะ
ดีมาก
เนี่ย
พูดไปก็
โอเคที่เหลือก็คือละลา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 แล้วก็เตรียมเครื่องมือแล้วก็
ละลายจ้ะผมละลายแล้ว
ลงงานได้เลย
ผมจะละลายวันนี้